ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาว และมีลมแรง โดยขณะที่ลมตะวันตกพัดพาความหนาวเย็นจากประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาว และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง จากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็ง บางพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลาง จึงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งและมีลมกำลังอ่อน จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยครับ
ต่อไปเราจะมาพยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้ากันนะครับ ตั้งแต่คืนนี้คือวันที่ เจ็ด ถึงวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ว่าพื้นที่ไหนจะหนาวเย็นลงมากน้อยแค่ไหนนะครับผม โดยเราจะพยากรณ์อากาศตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาของวันนี้นะครับ โดยตั้งแต่เย็นวันนี้นี่ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ บริเวณนี้นะครับพาดผ่านบริเวณ ภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้จะไม่เท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ อุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ หนึ่งถึงสอง องศานะครับในวันพรุ่งนี้ ในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนนะครับ อาจจะมีน้ำค้างแข็งได้ต่อเนื่องนะครับถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนภาคอีสานตอนล่าง ภาคอีสานตอนกลาง ภาคเหนือตอนล่างนี่จะมีเส้นความกดอากาศสูงหรือเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบหกถึงหนึ่งพันสิบแปด พาดผ่านทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ แต่จะไม่เท่าภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเส้นความกดอากาศสูงที่ หนึ่งพันสิบสี่ถึงหนึ่งพันสิบหก พาดผ่านจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผม ส่วนในช่วงกลางวันนี้ก็จะมีแดดจัดนะครับลมกระโชก ส่วนเย็นวันที่แปดนี่ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึงเช้าวันที่เก้าเราจะเห็นได้ว่าเส้นความกดอากาศสูงหรือเส้นไอโซบาร์นี่ได้ถอยร่นขึ้นไปนะครับ โดยเส้น หนึ่งพันสิบแปด พันสิบแปด พันสิบแปด นี่จะอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับและเส้น หนึ่งพันยี่สิบ นี่จะอยู่บริเวณประเทศจีนนะครับเมืองฉงชิ่งนะครับบริเวณนี้ ก็จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนี่ เหนืออีสานกลางตะวันออก จะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศานะครับในวันที่แปดถึงวันที่เก้าในช่วงเย็นของวันที่แปดต่อเช้าวันที่เก้านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะร้อนเลยนะครับก็คือจะยังมีอากาศเย็น ได้ในบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับโดยเส้นความกดอากาศสูงที่ หนึ่งพันสิบหกถึงหนึ่งพันสิบแปด พาดผ่าน ส่วน ในภาคอีสานตอนกลางอีสานตอน ล่างภาคเหนือตอนล่างนี่จะมีอากาศ เย็นในตอนเช้าโดยเส้น หนึ่งพันสิบสี่ ถึงเส้น หนึ่งพันสิบหก พาดผ่านนะครับ ส่วนภาคอีสานตอนล่างบางส่วนภาคกลางภาคตะวันออกก็จะมีอากาศ เย็นในตอนเช้านะครับผมเส้น หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่าน อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นครับ แล้วก็จะมีแดดจัดในช่วงกลางวันนะครับลมกระโชกแรงส่วนในช่วงวันที่เก้าเย็นของวันที่เก้าถึงเช้าวันที่สิบนี่ก็จะมีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนโดยเส้นความกดอากาศสูงที่ หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่านนะครับ และมีเส้น หนึ่งพันสิบหก
หนึ่งพันสิบหก ก็ยังอยู่สูงอยู่นะครับ เป็น หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอากาศที่อุ่นขึ้นในตอนเช้า ภาคอีสานตอนกลาง ภาคเหนือตอนล่างก็จะยังพอมีอากาศเย็นอยู่นะครับ ในช่วงเช้าของวันที่สิบ ส่วนในช่วงกลางวันนี้ก็จะมีแดดจัดลมกระโชกเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ลมกระโชกธรรมดาเป็นลมพัดธรรมดา ต่อไปในช่วงเย็นของวันที่สิบนี่ ต่อเช้าวันที่สิบเอ็ดนี่ อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ แต่ก็จะยังมีเย็นๆอยู่เล็กน้อย ที่บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน ก็จะมีหมอกลงนะครับ หมอกลงจัด บริเวณภาคเหนือตอนบน อีสานตอนบน อีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ หมอกจะเริ่มลงแล้ว ในช่วงเช้าของวันที่สิบเอ็ดนะครับผม ก็จะมีแดดจัดในช่วงกลางวันนะครับ เย็นของวันที่สิบเอ็ดก็เช่นเดียวกันนะครับ เย็นของวันที่สิบเอ็ดต่อเช้าวันที่สิบสองนี่ เราจะเห็นได้ว่าเส้น หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่าน เส้นความกดอากาศสูงที่ไม่สูงนะครับ เป็นเส้นต่ำๆ พาดผ่านบริเวณภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือตอนบน ก็จะทำให้มีอากาศเย็นได้ในตอนเช้า ไม่หนาวนะครับ ส่วนภาคอีสานตอนกลาง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ก็จะมีอากาศอุ่นขึ้น บางพื้นที่ก็จะร้อนในตอนเช้าได้นะครับ ก็ช่วงกลางวันก็จะมีแดดจัด มีลมเป็นบางแห่งนะครับผม ส่วนในช่วงเย็นของวันที่สิบสอง ถึงเช้าวันที่สิบสามนี่ เส้นความกดอากาศสูงที่ หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันสิบสอง พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน บริเวณประเทศไทยตอนบนนี่ เส้นความกดอากาศสูงได้ถอยร่นขึ้นไปจีนหมดนะครับ ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศอุ่นขึ้นอีก อุ่นขึ้นทุกวันนะครับ วันที่สิบสามนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ความกดอากาศสูงที่ หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่านนะครับผม ก็จะมีเย็นในตอนเช้าประมาณตีห้าถึงหกโมงเช้า บริเวณภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือตอนบนในเช้าของวันที่สิบสี่นะครับ เช้าของวันที่สิบห้าก็จะมีเย็นเล็กน้อยนะครับผม เช่นกันที่บริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบน ตอนกลางวันก็มีแดดจัดนะครับ วันคืนวันที่สิบห้าต่อเช้าวันที่สิบหกนี่ก็จะมีอากาศ เย็นในตอนเช้าโดยเส้นพันสิบหกพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับ ส่วนภาคอีสานตอนกลางภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนี่ก็ยังมี อากาศอุ่นขึ้นนะครับเป็นส่วนมาก ต่อไปเราจะไปดูฝนที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับว่า อากาศอุ่นขึ้นนี่จะมีฝนไหม คือสรุปโดยคร่าวๆนะครับว่า ตั้งแต่ประมาณวันที่ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่เก้าถึงวันที่สิบหกอากาศจะอุ่นขึ้นนะครับ โปรหนาวเราหมดแล้วนะครับช่วงนี้ต่อไปเราจะไปดูฝนกันต่อนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบน หลายคนสงสัยแล้วก็ถามเข้ามานะครับว่าอากาศอุ่นขึ้นความกดอากาศสูงถอยร่นไปประเทศจีนประเทศเวียดนามตอนบนนี่ แล้วบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนไหมภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้จะมีฝนไหมเดี๋ยวภาคใต้เราจะไปดู ลำดับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนกันก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับคือวันนี้ วันนี้นี่คือโล่งนะครับประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกไม่มีฝน วันที่แปดไม่มีฝนนะครับ วันที่เก้าไม่มีฝน วันที่สิบไม่มีฝน วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่จะมีเล็กน้อยนะครับตั้งแต่ประมาณเวลา สิบ ตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายนะครับผมประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่ สิบห้า สิบหกนาฬิกาประมาณนี้นะครับ จะมีฝนเล็กน้อยที่บริเวณเขตต่อเขตของจังหวัดอุบลราชธานีบริเวณอำเภอเดชอุดมนะครับผม บริเวณเดชอุดมกันทรลักษ์เขตต่อเขตอุบลศรีสะเกษกับเขมรนะครับกับเขมรกับลาว ต่อไปวันที่สิบสองนี่ สิบสองก็มีฝนบริเวณเดิมนะครับอาจจะมีฝน ที่บริเวณอำเภอเดชอุดมน้ำยืนบ้านอีหมูกันทรลักษ์บริเวณนี้นะครับ จะเป็นฝนรินนะครับเป็นฝนเล็กน้อย มีต่อเนื่องเลยครับผม วันที่สิบสามนี่จะมีฝนปานกลางนะครับประมาณช่วงเย็นตั้งแต่สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสิบห้าถึงสิบแปดนาฬิกา มีฝนปานกลางบริเวณเดิมนะครับ
เดชอุดม บ้านอีหมู น้ำยืน บริเวณประมาณนี้นะครับ นาจะหลวย น้ำยืน นาจะหลวย แล้วก็เป็นเขตต่อเขตของจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด บริเวณนี้นะครับ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด โดยจังหวัด จันทบุรีและตราดนี่จะเป็นฝนปานกลางถึงหนักนะครับ แล้วก็บริเวณนาจะหลวย เดชอุดม น้ำยืน บริเวณนี้จะเป็นฝนปานกลางถึงหนักนะครับ นอกนั้นจะเป็นฝนรินริน เป็นช่วงเขตต่อเขต ต่อเนื่องนะครับผม โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกนะครับ เน้นเลย ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด วันที่ สิบสาม ก็มีฝน วันที่ สิบสี่ ก็มีฝนนะครับ เป็นบริเวณเดิมๆนะครับ ที่กล่าวไปแล้ว ส่วนวันที่ สิบสี่ นี่ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นหน่อยที่บริเวณอำเภอเดชอุดม อำเภอเดชอุดม น้ำยืน สำโรง เบญจลักษ์ กันทรลักษ์ พายุ ไพรบึง ปรางกู่ ภูสิงห์ สังขะ ศรีขอรภูมิ สุรินทร์ ปราสาท กระสัง พลับพลาชัย บ้านกรวด ตาพระยา บริเวณนี้นะครับ จันทบุรี โปร่งน้ำร้อน สอยดาว บริเวณนี้นะครับผม จะมีฝนรินนะครับ วันที่ สิบสี่ ช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มเป็นต้นไป แล้วก็ช่วงกลางดึกนี่ก็จะมีฝนขยายวงกว้างขึ้นนะครับ ประมาณตีสาม ก็จะเพิ่มขึ้น ที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด บริเวณนี้นะครับผม ก็จะมีฝน ไม่ได้ตกทุกพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็ จะตกเป็นบางแห่งนะครับ บริเวณที่กล่าวไปแล้ว ส่วนวันที่ สิบห้า นี่ก็มีฝน บริเวณเขตต่อเขตเหมือนเดิมนะครับ เน้นๆเลย อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร ราชบุรี กาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ โดยจะเน้นที่บริเวณพัทยานะครับ จะมีฝนปานกลางถึงหนัก วันที่ สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานี่ก็จะมีฝนตก ปานกลางถึงหนักได้ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ สมุทรปราการ สมุทรสาคร เพชรบุรี ชะอำ บริเวณนี้นะครับ เป็นฝนปานกลางถึงหนัก
ต่อเนื่องเลยนะครับจนถึงเที่ยงคืน ส่วนมากก็จะเป็นตอนล่างๆนะครับตอนล่างๆของ บริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะครับบริเวณนี้ ถึงวันที่สิบหกนี่ก็จะมีฝนกระจายบริเวณเดิมนะครับเป็นส่วนมาก ต่อไปเราจะไปดูการพยากรณ์ฝนบริเวณภาคใต้กันนะครับ โดยจะเริ่มกันตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ สิบเก้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกาคืนนี้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคใต้โล่งเลยนะครับใครจะออกกรีดยางสามารถออกกรีดยางได้เลยครับผม ต่อไปช่วงเช้าของวันเอ่อช่วงบ่ายของวันที่แปดตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนี่จะเริ่มมีฝนนะครับตั้งแต่บริเวณท่าชนะสุราษฎร์ธานีลงมาเลยนะครับขนอมบ้านนาสาร พังงากระบี่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช ชะอวดตรังพัทลุง บ้านคีรีวงศ์หาดใหญ่ยะลาปัตตานีนราธิวาสบริเวณนี้นะครับ เป็นฝนรินครับผม สิบแปดนาฬิกาก็ยังมีตกบริเวณเดิมได้ต่อเนื่องนะครับแต่จะลดปริมาณการตกลงและก็ฝนจะเริ่มหยุดตั้งแต่เวลาสามทุ่มนะครับของวันที่แปด ต่อไปในช่วงกลางคืนของวันที่แปดต่อวันที่เก้านี่ ส่วนมากก็จะโล่งนะครับจะมีฝนเล็กน้อยที่บริเวณจังหวัดพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับใครจะออกกรีดยางสมาชิกที่จะออกกรีดยางในบริเวณสองจังหวัดนี้ก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยครับผม ต่อไปวันที่เก้านี่ ก็จะมีฝนนะครับเริ่มมีฝน มากขึ้นนะครับที่ตั้งแต่ คุระบุรีลงมาเลยนะครับคุระบุรีตะกั่วป่าสุราษฎร์ธานีขนอมบ้านนาสารพังงาทุ่งใหญ่กระบี่ นครศรีธรรมราช ชะอวด บ้านศาลาด่านตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ ควนโดนบ้านไสใหญ่สตูลบ้านคลองแงะสะเดานาทวีสะบ้าย้อยปัตตานียะลานราธิวาสปานาเระบ้านโลทูรือเสาะบ้านมันนังสตานราธิวาสสุไหงโกรกตำบลแม่หวาด บริเวณนี้นะครับ เป็นฝนรินนะครับริน ต่อเนื่องยาวไปจนถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะค่อยๆ ค่อยๆหยุดไปนะครับผม ส่วนในช่วงกลางดึกนี่ โล่งนะครับบริเวณภาคใต้ คืนวันที่เก้าต่อเช้าวันที่สิบใครจะออกกรีดยางสามารถออกกรีดยางได้เลยครับผม แล้วก็จะเริ่มมีฝนอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงมานะครับบริเวณย่านตาขาว บางแก้วบ้านพังเผา ควนเนียงบ้านไสใหญ่ สงขลาควนโดน หาดใหญ่ บ้านคลองแงะ จะนะ สะเดา สตูลนาทวี สะบ้าย้อยปัตตานีปะนาเระยะลาบ้านโลทูบ้านบันนังสตารือเสาะ ตำบลแม่หวาดนราธิวาสสุไหงโกรกเป็นฝนปานกลางนะครับรินถึงปานกลาง ก็จะขยายวงกว้างขึ้นนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกา ขึ้นมาที่บริเวณจังหวัดตรังบ้านทุ่งยางงามทุ่งสงสิเภาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะค่อยๆซาซาลงแล้วก็ลดลงตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม ส่วนช่วงดึกนี้วันที่สิบใครจะออกกรีดยางก็สามารถออกกรีดยางได้เลยนะครับผม ท้องฟ้าโล่งเลยครับ ต่อมาตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ดนี่เวลา สิบหกนาฬิกาก็จะเริ่มมีฝนปานกลางเล็กน้อยถึงปานกลางที่จังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับ ส่วนในช่วงดึกนี้ก็จะไร้ฝนนะครับดึกคืนวันที่สิบเอ็ดต่อเช้าวันที่สิบสองใครที่จะออกกรีดยางก็สามารถออกกรีดยางได้เลยครับผม ถ้าจะเริ่มมีฝนนี่ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของ วันที่สิบสองนะครับผมไล่ไล่มาเลยครับตั้งแต่บริเวณสุราษฎร์ธานีขนอมบ้านนาสาร ทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราช ชะอวด ตรังพัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่หาดใหญ่นี่จะเป็นฝน ปานกลางนะครับปานปานกลางถึงหนักปัตตานียะลานราธิวาสบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มตกหนักขึ้นนะครับหนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ จนถึงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาครับผมก็จะค่อยๆซาลงแล้วก็หยุดไปนะครับ ในช่วงกลางคืนนี่ก็จะสามารถออกกรีดยางได้นะครับคืนที่สิบสองถึงวันที่สิบสามนี้ในทุกพื้นที่ของภาคใต้นะครับ ต่อไปช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนี่ก็จะเริ่มมีฝนนะครับ แล้วก็จะมีฝนมากขึ้นตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา เลยนะครับผม ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมาเลยนะครับ ทับสแก บางสะพาน บางสะพานน้อย ชุมพร หลังสวนเกาะสอง คุระบุรี ตะกั่วป่า บ้านนาสาร นครศรีธรรมราช ทุ่งใหญ่ พังงา กระบี่ ชะอวด บ้านศาลาด่าน ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ เป็นฝนริน ก็จะตกมาเรื่อยๆนะครับผม จนถึงประมาณสองทุ่มก็จะค่อยๆซาลงนะครับ ส่วนในช่วงกลางคืนนี่ใครที่จะออกกรีดยางในภาคใต้นี่ท้องฟ้าโล่งนะครับ สามารถออกกรีดยางได้เลย ต่อไปวันที่สิบสี่นี่ จะเริ่มมีฝนตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผม แล้วก็จะตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยจะเน้นที่บริเวณเกาะสอง หลังสวน ท่าชนะ คุระบุรี ตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี บ้านนาสาร พังงา เป็นฝนหนักนะครับ ขนอมทุ่งใหญ่กระบี่ บ้านศาลาด่านตรัง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เป็นฝนรินนะครับผม ก็จะตกได้ต่อเนื่องจนถึงประมาณสองทุ่มนะครับ ส่วนในช่วงกลางคืนนี่ท้องฟ้าโล่ง ภาคใต้ก็สามารถออกกรีดยางได้เลยครับผม ต่อไปวันที่สิบห้านี่ จะมีฝน เริ่มมีฝนตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานี่เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ บริเวณ จะตกไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณเกาะสอง ตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆ จนถึง สิบห้านาฬิกานะครับผม โดยเฉพาะบริเวณตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช บริเวณนี้นะครับ ก็จะตกเรื่อยๆนะครับ ภาคใต้ทั้งหมดเลยครับผม จนถึงในช่วงกลางดึกเลยนะครับ ตกข้ามวันไปจนถึงวันที่สิบหกเลยครับผม แล้วก็จะค่อยๆซาลง เป็น คืนวันที่สิบห้าตอนที่สิบหกนี่ ก็ขอให้ชาวใต้ที่กำลังจะกรีดยางนี่ ก็ขอให้งดนะครับ คืนวันที่สิบห้าตอนที่สิบหกนี่ในทุกพื้นที่เลยครับผม
ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ